มารดน้ำต้นบอนจ้ะทุกคน อ้าว ต้นบอนกำลังงามๆนะจ๊ะ ให้น้ำพืชผักหน่อย นี่บอนด่าง บอนด่าง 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 อันนี้ข้างในนี่มะนาว พริกก็มี กล้าไว้ อันนี้ก็ต้นชามเขียวค่ะ เอากล้วยใส่ให้มันมีธาตุอาหาร ธาตุบำรุงดิน อุ้ย มะนาว ชำแบบนี้ก็ดีนะนี่ นี่ก็เอาไปใส่กระถางเลยเนาะ ไว้วันหน้าใส่กระถางเลย พริกเหมือนกัน เขาท่า เขาท่า หยอดแบบนี้ดีกว่า เนาะ เดี๋ยวไปเอาปุ๋ยมาใส่ นะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ มันขึ้นอยู่นะนี่ วิธีชำมันก็ไม่ได้ยากเลย อันนี้มันน้ำนองมันเลยเน่า ต้องไปไอ้นั่นออก นี่ น้ำมันนองมันเน่าทุกคน เราต้องไปกรีดออก นี่ แล้วก็เอาเม็ดพริกใส่ในดับพริกตัวนั้นนะ พริกเม็ดนั้นนะ เอาพริกเม็ดนั้นมาใส่ดีกว่า พริกขาว นี่เอาพริกขาวนี่ นี่ นี่ นี่พริกขาวนี่ นี่มาใส่เลย ใส่เลยนะทุกคนนี่ ใส่ลงไปเลย นี่ แล้วก็แตกขึ้นมาเอง นี่ค่ะ หักเม็ดแล้วก็ใส่ลงไปเลยนี่ค่ะ เอาปุ๋ยใส่หน่อย เอาดินถมหน่อย นี่ค่ะ ก็รดน้ำ ก็โตเอง เดี๋ยวก็ออกมาเอง ติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ นี่ค่ะ ก็ให้เพิ่นอยู่ที่ร่มๆด้วย จะได้เกิด ค่ะ ข้างล่างชุ่มแล้วแหละ แค่นี้เองค่ะนี่ เดี๋ยวจะพามาติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ นะจ๊ะ ทางโน้นน่ะเป็นดอกแล้วนี่ ทีนี้เป็นดอกแล้ว นี่ เห็นไหม จะได้กินแล้วพริกนี่ แต่กลัวเขาจะเตะหักอะสิ ทำไงนี่ มันยื่นออกมาทางเนาะ นี่เขาก็ส่องหาแดดนะทุกคน ถ้าไม่มีแดด ผลลูกเขาก็ไม่ติด เดี๋ยวเราจะมาพรวนดินให้เขาตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ย ต้นหญ้าตรงนี้ มีรากเขาอยู่ตรงนี้ ต้นใหญ่อยู่นะ มันก็เกิดในที่ไม่ให้เกิดเนาะ เกิดเองนะคะ นี่เกิดเอง เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาใส่ให้เขานะ นี่ก็ใบบัวบก ดึงหญ้าออกให้เขาก่อน นี่รากเขา แล้วก็จะดึงถอนหญ้า ถอนหญ้าออกให้เขาก่อน เจอกิ่งมะนาว มะนาวมีหนาม นี่จ้ะ ถอนออกเลย เดี๋ยวหน้าฝนเขาจะขึ้นเยอะนะนี่ ถอนหญ้าออกจากต้นพริก ต้นพริกอยู่นี่ นี่ โอเคจ้ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่เนาะ